Ah, sorry.
ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นรถไฟนะครับเลาะกับทาง ในส่วนของ
ทำกระแส
ใช่ถ้ำกระแสนะครับเลาะไปตามถ้ำนะครับ
รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราตามขึ้นรถไฟเลยครับ ดึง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 คนเยอะมากเลยครับ คนเยอะมากเลยครับตอนนี้
The train must go very slowly. This is a rule.
นั่งฝั่งซ้าย
To go through that wooden bridge very slowly.
Next room.
And when the next stop finish the track, then we get off. The bus is waiting for us on the other side.
ไม่ได้มันไม่เห็นมันต้องฝั่งนู้น ฝั่งนี้เห็นแต่ถ้ำ Next bogie. Sorry. <laughs> นู่นไงอันนู้นไงพอดี นี่ที่เขายืน โอเควิดีโอ นั่งนั้นก่อนก็ได้